สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ Vip นะคะ งวดประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ สิบสาม กันก่อนนะคะ วันที่ สิบสาม แอดให้วิ่งรูดที่ หก กับ เจ็ด ไปเนาะ ส่วนลาวสตาร์นะคะ ผลที่ออกก็คือ หก สอง แปด ล่าง ห้า แปด นะคะ อ่าวิ่งรูดที่หกมานะคะ พี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่หกมา ส่วนล่างนะคะ ห้าแปด แอดหลุดไปเนาะ ห้าแปด ก็ไม่มี หก สอง หก แปด สอง แปด ก็ไม่มีนะคะ หลุดไปมาเฉพาะสายวิ่งสายรูดนะคะ ส่วนลาวสตาร์ Vip นะคะ สาม สี่ หก นะคะ สาม สี่ หก อ่ะวิ่งรูดที่หกมานะคะ ล่าง ศูนย์ สอง แอดหลุดไปเช่นกันดู หก แอดไม่มีนะคะ มาเฉพาะสายวิ่งสายรูดเนาะทั้งสองอ่าลาวเลยนะคะอ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ตัวจับคู่ก็ไม่มานะคะอ่ามาเฉพาะวิ่งรูดนะคะอ่ะไปกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่ๆจ๋า ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยเนาะ ดูเสียงอาจจะแหบจะแห้งหน่อยเด้อพี่จ๋าดู เพิ่งตื่นนะคะ ตื่นมาทำแนวทางให้เนาะ ดูเมื่อคืนแอดก็เลิกงานดึกไม่ไหวนะคะอ่ะสำหรับตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด่นแอดก็จะมี สี่ สาม เก้า เก้า หรือ หก นะคะ พี่ๆจ๋า เจ็ด ศูนย์ แปด นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่ สี่ นะคะ วิ่งรูดที่ สี่ กับ เจ็ด อ่า เน้นวิ่งรูดนะคะ เน้นวิ่งรูด อ่าสำหรับ สี่ นะคะสำหรับ สี่ มีตัวไหนบ้างมาดูกัน สี่ แอดก็จะมี สี่ ศูนย์ นะคะ สี่ สาม สี่ หก สี่ แปด นะคะอ่ะส่วนเจ็ดเนาะส่วนเจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดเก้า นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในชุดกันกันบ้าง สำหรับชุดกันนะคะแอดมีหนึ่งเก้าแล้วก็ เก้าศูนย์นะคะพี่ๆจะ ชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ สี่สามนะคะแล้วก็สี่แปด เจ็ดสามเจ็ดสี่นะคะ หนึ่งเก้าหรือหนึ่งหกถ้าชื่นชอบก็ จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ